อยากจะทราบเกี่ยวกับเหตุของสมความปรารถนาที่พระเจ้าท่านเคยพูดไว้ เหตุสมความปรารถนาเนี่ยปฏิบัติอย่างไร มีการปฏิบัติอย่างไรแล้วมีประโยชน์อย่างไร ครับ
เหตุสมปรารถนาเนี่ยปฏิบัติอย่างไรคือดูว่าธรรมห้าข้อเนี่ยมีในตนไหม ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ศรัทธาสัมปทาคือศรัทธาพระพุทธเจ้า ปฏิบัติอย่างนี้ถ้าโยมยังไหว้พระพรหมพระภูมิเทพเทพนะนี่ไม่ใช่นะ ยังไม่หนึ่งเดียวนะ ศรัทธาสัมปทานี่ต้องตถาคเต เอกันตคโตอภิปสันโนต้องพระพุทธเจ้าหนึ่งเดียว เพราะพระพุทธเจ้ายกว่าท่านคนเดียวที่เก่งที่สุดในโลกธาตุ โยมเชื่อไหมล่ะ หรือว่าถ้าโยมคิดว่าพระเจ้าโม้ก็เอาไม่เป็นไร <laughs> ต้องไม่คิดอย่างนั้นต้องเชื่อมั่น 100% พอโยม 100% ปุ๊บโยมก็จะเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกให้รักษากายวาจามันเป็นสิ่งที่ดี ก็อยากรักษาศีล ก็ดูศีลห้า นะศีลห้าโยมก็จะเริ่มอยากรักษาละเพราะแต่ก่อนอาตมา <coughs> เป็นเด็กๆเนี่ยก็มีแต่คนบอกศีลห้าดี ดีเราก็รักษาก็ได้แต่รักษามันยากเนี่ย เราก็รักษากลางคืน นะนอนปุ๊บก็สบายไม่มีศีลแน่นอน ตื่นมาปุ๊บทำอย่างนี้ไปหลายเดือนเขาก็เอ๊ะทำไมต้องรักษาเอากลางวันแล้วกันเนาะ ก็เริ่มมารักษากลางวัน ไอ้กลางวันจะรักษาไปตลอดก็ สงสัยจะไม่ไหวขอวันเดียวก่อน ก็ไต่ไปทีละวัน2วัน3วันพอทำได้มันก็ไม่ได้ยากเนี่ย ก็เริ่ม รักษาให้ยาวขึ้นนานขึ้น มันต้องลองทำไง ไม่ลองมันก็ไม่รู้ไปนั่งปรุงแต่งเองว่ามันยากนี่คือข้อ2ข้อ3สุตตะ เราก็ต้องฟังคำตถาคตเรื่อยๆนี่คือสุตตะของพระองค์จาคะ เราก็มีการเสียสละแบ่งปัน เสียสละแบ่งปันโยมทำเป็นประจำอยู่แล้ว อาจจะนึกไม่ถึงที่พระศาสดาบอกว่าให้ทานแก่ผู้จะมา ญาติสาโลหิตเคยมาเยี่ยมบ้านบ้างไหมล่ะ แล้วเวลาเขามาเยี่ยมเนี่ยให้น้ำให้อะไรเขาบ้างไหมล่ะก็ให้ นั่นก็ทานญาติสาโลหิตจะไปจากบ้านเราให้ทานแก่ผู้จะไปมีไหมล่ะ เขาจะจากไปเราก็ฝากผลหมากรากไม้จะเดินทางกลับต่างจังหวัดไกลนะเอานี่ไปกินเอานี่ไปทาน นี่ก็ให้ทานล่ะเห็นไหมไม่จำเป็นต้องให้กับสมณะนะ โยมให้อยู่ตลอดเวลานะเนี่ยในชีวิตโยมเนี่ยใช่ไหม ให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไป ให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ โยมไปเยี่ยมคนป่วยมีอะไรติดไม้ติดมือไปบ้างไหมล่ะก็มีใช่ไหม นี่เรื่องของทานทั้งนั้นเลย ให้ทานเพราะคิดว่าเขาเคยให้แก่เราแล้ว เราก็รู้สึกถึงบุญคุณเราก็ให้เขาตอบแทน นี่ก็เป็นการให้ทานให้ทานเพราะคิดว่าเขาจะให้เราตอบแทน นี่ก็เป็นการคิดแบบเพื่อจะให้ทาน ดังนั้นจาคะตรงเนี้ย คือให้วางจิตถูกต้องละความตระหนี่เป็นมลทิน แค่นั้นเอง แล้วก็สุดท้ายคือปัญญาศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญานี่เหตุสมปรารถนา หมดไปข้อหนึ่งได้ไหมได้ตัวสุตตะ หมดข้อสุตตะไปข้อหนึ่งศรัทธาศีลจาคะปัญญา ก็เป็นเหตุให้ได้ทำสี่ประการ โภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย ขอเราเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วขอให้เข้าสู่ สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมสี่ประการที่หาได้ยากในโลก แล้วได้เพราะเหตุสร้างธรรมสี่ประการ ดังนั้นถ้าโยมสร้างธรรมสี่ประการโยมจะได้ธรรมสี่ประการนี้ นี่ก็เหตุสมปรารถนา ดังนั้นเหตุสมปรารถนาสร้างแบบนี้ มีประโยชน์ก็คือโยมจะได้ ความสำเร็จ ในสิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วก็ให้นักกีฬาทีมชาตินักปิงปอง ขึ้นมาพูดนะเนาะเพราะเขาก็สร้างเหตุสมปรารถนานั่งสมาธิรักษาศีลทำเหตุสมปรารถนามาตลอดก็สำเร็จจนได้นะ ได้เหรียญทอง ซึ่งในรอบ32ปี ของประเทศไทยเพิ่งเคยได้นะ นักกีฬาปิงปองเป็นผู้หญิง แล้วก็ถามว่าเขาทำยังไงบ้างเขาบอกก่อนฝึกก็นั่งสมาธิฝึกเสร็จก็มานั่งสมาธิก่อนแข่งก็นั่งสมาธิ ต้องใจเย็นต้องนิ่ง แล้วก็อาศัยอานาปานสติ ดูลมหายใจเข้าออกเห็นไหมแล้วมีอยู่คนเป็นคนเปิดแผ่นเป็นดีเจ เขาก็สร้างเหตุสมปรารถนา ศรัทธาในพระพุทธเจ้านะศีลสุตตาจาคะปัญญามีหมดปรากฏว่าจากการที่เขาเป็นดีเจธรรมดาธรรมดาในประเทศไทยจนเดี๋ยวนี้เขาไปเป็นระดับนานาชาติไปเปิดแผ่นให้คนเป็นหมื่นฟังรายได้เขาเข้ามามหาศาลอย่างนี้ ก็เป็นคนไทยผู้หญิงอีกเหมือนกัน แล้วเขาก็ มีศรัทธาในคำพระศาสดา นี่ก็มีหลายๆแบบแล้วก็อีกหลายๆคนที่เคยมาเล่าให้ฟังแต่อันนี้ก็ดูยกให้สักสองตัวอย่าง เราก็ลองไปทำดูมันอาจจะไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้หรอกแต่ก็เราก็ทำเสพครบไปเรื่อยๆณวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะให้ผล
ผมขออนุญาตครับ คือว่าการนั่งสมาธิไม่ว่าจะเป็นวิปัสสนา หรือสมถะอะไรก็ตามนะครับ ก็ มีการบริกรรมหรือการกำหนดว่าพองหนอยุบหนอว่าง นะครับ พุทโธ อะไรบ้าง ก็มีผู้ให้ความเห็นว่า ไม่ว่าจะไป บริกรรมอะไรหรือกำหนดอะไรก็ตามจุดหมายปลายทางจะถึงที่เดียวกัน เหมือนกับว่าเรามาที่นี่เราจะนั่งรถมาหรือว่าจะเดินมานั่งมอเตอร์ไซค์มา ก็มาถึงที่หมายเหมือนกัน ครับ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ
ถูกต้องของคนพูดแต่ไม่ถูกต้องของพระพุทธเจ้า คนเขาพูดอย่างนี้ก็เรื่องเขาพูดไป
ครับ
แล้วการจะยกอุปมาให้สอดคล้องกับเหตุผลที่ตัวเองพูดก็ทำได้ มันก็ยกได้หมดอ่ะ อย่างปริพาชกเนี่ยพวกที่มีทิฏฐิว่า กรรมดีกรรมชั่วไม่มีนะสัตว์โลกเนี่ยจะบริสุทธิ์เอง ด้วยเหตุของมันแล้วเขาบอกอุปมาเหมือนกลุ่มด้ายเนี่ยขว้างไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆคลี่ตัวไปจนหมดของมันเองนะ อุปมาดีด้วยนะแต่ผิดทั้งหมดเลย แล้วเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าอันนี้เลวที่สุดในโลกเลยนะไม่เชื่อเรื่องกรรม นะเป็นทิฏฐิที่แย่ที่สุด เปรียบเหมือนอวนหรือไซที่ดักปลาไว้นะ พาคนเข้าสู่นรกกำเนิดสารเปรตวิสัยก็ถูกแบบคนบัญญัตินะคนที่เขาบัญญัติแต่เราหาพระสูตรไม่เจอ นะพระเจ้าไม่ได้สอนเอาไว้แบบนั้น
กราบขอบพระคุณมากครับ
ขอโอกาสครับอาจารย์ครับดูบรรยากาศคล้ายๆศาลาไม้นี่ ผมสนใจตรงพระสารีบุตรที่ว่า พุทธเจ้าได้ทรงพยากรณ์ไว้เหมือนกันว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับลงเนี่ย
อืม อืม
ช่วงแรกที่พระสารีบุตรได้สดับพระธรรมเทศนากับพระสัชชิแล้วเป็นโสดาบัน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย ได้ทราบว่ามาฟังธรรมจากพุทธเจ้าแล้วถึงจะสำเร็จอรหันต์
อืม อืม
ในส่วนของอรหันต์ที่ได้ พระสารีบุตรได้สำเร็จเนี่ยครับ ในมุมของนักปฏิบัติที่เชื่อมโยงจากพระสูตรที่ว่าโวสังฆะครับในส่วนนี้ไม่แน่ใจว่า ชั้นของสมาธิเนี่ยครับ ที่พระสารีบุตรได้สามารถจะเดินตั้งแต่ต่ำสุดจนสูงสูงสุดเนี่ย สุดท้ายรวบยอดก็คือโวสังฆะเหมือนกันใช่ไหมครับในการทิ้งลง
ใช่ ใช่
แล้วก็วางอุปทานลงอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อันนั้นก็คืออยากจะทราบว่าจริงๆแล้วพระสารีบุตรวางโวสังฆะ ในส่วนที่เป็นอุปทานหรือเป็นส่วนของคือสอุปาทิเสหรืออนุปาทิเสอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่เห็นรายละเอียดตรงนี้ครับ
ใช่ว่า วางเนี่ยในช่วงสมาธิในสัญญาเวทีใช่ไหม
โอ้ระดับสัญญาเลย
สัญญาเวทีเพราะพระเจ้าเป็นคนอธิบายไว้เอง
ถือว่าสูงมาก
ใช่นั้นเท่ากับว่า รูปเวทนาสัญญาเนี่ยดับหมด
ครับ
ก็เท่ากับว่าเกาะกันเหลือสองขันธ์สองขันธ์เกาะกันแล้วพระเจ้าบอกว่าพระสารีบุตรก็พิจารณาเห็นว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับแสดงว่าพอมีสมาธิตรงนี้ แล้วพอจางคลาย พระสารีบุตรก็โวสักคะไม่ไปจับดวงใหม่ไม่ไปปรุงแต่งอันใหม่ก็ปรินิพพาน
ในสัญญาเวทยิตเลย
ใช่ก็เท่ากับเป็นการปรินิพพานในทิฏฐธรรม ก็เท่ากับว่าภาวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้เนี่ย
ปหินา
ถูกละในปัจจุบัน
ครับ
โดยที่ขณะที่วิญญาณเนี่ยจางคลาย จากสัญญาเวทิต
ครับ
ออกไป เพราะว่าไม่ได้มีความเพลินในสัญญาเวทิตแต่เห็นอริยสัจแทน
ครับ
ว่าไอ้อะไรที่ไม่เคยมีก็มีไอ้ที่ไม่มีมาแล้วดับไปไม่ได้มีสาระอะไร ไม่มีราคา พอดับปุ๊บก็ณจุดนี้พระสารีบุตรก็เข้าใจพอดีนะก็ต้องเข้าใจวิญญาณที่ก่อกับขันธ์ ทั้งสองตัว
แล้วกลับมาเทียบกับ ปุถุชนอย่างพวกเราอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
จริงๆแล้วจิตมโนวิญญาณเนี่ย
อืม
ตัวตั้งต้น เข้าใจว่าเป็นมโนเนี่ย
อืม
เกิดจากการปรุงแต่ง
อืม
จะสรุปได้เลยไหมครับว่าคำว่าปรุงแต่งเนี่ยก็คือสังขาร
อืม
ซึ่งมีกันตลอดเวลาเหมือนกับโลกธาตุเหมือนกันนะครับคือนานาตะเหมือนกันเพราะว่าเป็นการปรุงแต่งที่ก็คือสามเลยทั้งกายวาจี
ใช่ เออ ก็ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จิตเลยดังนั้นเนี่ยการละนันทิเนี่ยก็จริงๆแล้วก็ควรจะต้องสามมิติเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะตัดเส้นทางของการปรุงแต่งตรงนี้ออกไป
นะฮะ ใช่ ใช่
สังขารเนี่ยจึงเป็นสิ่งอะไรที่น่ากลัวมากสำหรับวัฏสงสารเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็ยังเพลินอยู่เพราะเราเป็นเหยื่อของสังขารไปผัสสะก็
อืม อืม ใช่
ภาษาเปโตรก็หลอกลวงกัน
ใช่
ระเบิดเถิดเทิงไปนะครับอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่
สาธุครับ
อืม
ขอถาม อยากจะให้พระอาจารย์อธิบายเรื่องมรรคมีองค์แปด
โหมรรคแปดเนี่ย เยอะมากเลย
ครับ
ไม่รู้จะหยิบตรงไหนมาพูดเลยถ้าหยิบง่ายๆก็คือนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมรรคแปดครบ
ครับ ครับ
นะ ง่าย ถ้าโยมต้องการแจกแจงก็เนี่ย ต้องไปดูเรื่องสัมมาสมาธิอันมีบริขาร7ก็จะแจกแจงว่าเนี่ย เราทำมรรคองค์เนี่ยนะมรรคองค์อื่นจะแวดล้อมมาได้ยังไงแต่ละองค์แต่ละองค์พุทธเจ้าจะอธิบายมาหมดเลยมีหมด
ครับ ผมก็ ไม่รู้จะอธิบายก็ว่าไงว่า มรรค เป็นทางสายเดียว เอกายนมรรคใช่ไหมครับแต่ว่าประกอบด้วย8ทางแต่ว่า มัน8ทางยังไง ทางสายเดียวแล้วทำไม ประกอบด้วย8ทางอย่างไร
ก็เนี่ยอย่างโยมสายเดียวเนี่ยโยมเจริญสัมมาสังกัปปะ
ครับ
ทิ้งความคิดอกุศล
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ดำริชอบเนี่ยดำริในการออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียนถูกต้องไหม
ครับถูกต้องครับ
ขณะที่โยมเนี่ย กำลังทำอย่างเนี้ย พระศาสดาบอกมีสัมมาทิฏฐิแล้ว ถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิโยมจะมาทำไหม
ไม่ครับ
ไม่ทำ โยมได้สัมมาทิฏฐิไหม
ครับ
ได้ โดยที่โยมกำลังทำสัมมาสังกัปปะถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
และขณะที่ทำสัมมาสังกัปปะคอยทิ้งความคิดอกุศลโยมมีความเพียรไหม
มีครับ
มีเพราะโยมต้องเพียรทิ้งใช่ไหม
ครับ
เมื่อยก็เมื่อยแต่ก็จะทำอะนะ
ครับ
โยมได้สัมมาวายามะไหม
ได้ครับ
ได้ ขณะที่โยมกำลังทิ้งเนี่ย โยมรู้ได้ยังไงว่าไอ้นี่ต้องทิ้งไอ้นี่ต้องเอาไว้ แสดงว่าโยมมีการแยกแยะถูกต้องไหม
ครับ
การแยกแยะอย่างเงี้ย พระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตูผู้ฉลาด นะคอยยืนคุมประตูเมืองอยู่ เห็นไอ้นี่หน้าตาไม่ดีเฮ้ยโจรแน่เลยไม่ให้เข้าเมือง ไอ้นี่หน้าตาโอเคพอใช้ได้เข้าเมืองมาได้ นั่นคือนายทวารประตูของโยมเนี่ยฉลาดในการแยกแยะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล โยมถึงคอยทิ้งอกุศลกามพยาบาทเบียดเบียนออกไปได้ถูกต้องไหม
ครับ
ความเห็นตรงนี้ตรงเนี้ยเป็นสัมมาสติของเธอนั้น นะ โยมได้อะไรมาแล้ว โยมได้สัมมาทิฏฐิ ได้สัมมาสังกัปปะได้สัมมาอะไรอีก สัมมาวายามะความเพียร ได้สัมมาสติใช่ไหม สิ่งที่โยมทำทั้งหมดเนี่ยตั้งใจมั่นลงที่ใจไหมลงที่ใจ โยมได้สัมมาสมาธิ มรรคเกิดขึ้น5องค์ในขณะที่โยมทำองค์เดียว ใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็นทางเดียวหรือหลายทาง มันเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างนี้ ใช่ไหม และเมื่อมรรค5องค์ถูก ดึงขึ้นมาพร้อมกันด้วยการกระทำเพียงองค์เดียว มันก็เหมือนกับทางเดียว หรือมี5ทางก็ได้ และพระองค์ก็บอกว่าส่วนอาชีวะของเขานั้นย่อมบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ สัมมาวาจาเนี่ยมันจะมีได้ ถ้าสัมมากัมมันตะบริบูรณ์ สัมมากัมมันตะเนี่ยโยมทิ้งความคิดอกุศลตลอดเลย ในใจโยมไม่มีอกุศลเลย มีแต่กุศล วาจาโยมผิดได้ไหมไม่ได้ เพราะวาจามันต้องมาใจมาก่อนใช่ไหม ถ้าใจไม่มีอกุศลเลยเนี่ยมิจฉาวาจามีได้ไหม ไม่ได้ มิจฉาวาจาสัมมาวาจาเมื่อถึงพร้อมเนี่ยพระศาสดาบอกว่า สัมมากัมมันตะก็จะถึงพร้อม เมื่อสัมมากัมมันตะถึงพร้อมวาจาก็ถึงพร้อมการกระทำทางกายก็ถึงพร้อมไม่มีผิด สัมมาชีวะผิดได้ไหม ไม่ได้อาชีพโยมจะไม่ผิด นี่คือความบริบูรณ์ที่มันไล่เลียงต่อกันมาและทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในขณะจิตเดียวก็ได้ ถูกต้องไหม
ต้องครับ
นี่อธิบายเขาอย่างนี้ก็ได้ลองดู
ครับครับ
เนาะ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับ
งั้น
เจน
ขออนุญาตอนุโมทนานะคะ ที่ท่านกลับมาหาพระศาสดา แล้วก็จะนำคำพระศาสดาไปให้ผู้อื่น ดีกว่าการนำคำของผู้อื่นเข้ามาหาพระศาสดา มันจะยิ่งทำให้พวกเรายิ่งงงกันไปใหญ่
ใช่
นะทำให้ผู้คนก็สับสนมากขึ้น ตอนนี้หนูถึงกราบขอบพระคุณท่านนะคะ ที่นับแต่นี้ไปท่านจะนำคำพระศาสดาไปมอบให้กับผู้อื่น เพื่อให้ผู้อื่นได้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องแท้จริงนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
แล้วอีกอย่างนะ พระศาสดาเนี่ยเคารพพระธรรมใช่ไหมถูกต้องไหม เพราะพระองค์บอกว่าผู้อยู่อย่างไม่มีที่เคารพเนี่ยย่อมอยู่เป็นทุกข์ทีนี้พระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์ก็มองไม่เห็นใครในโลกเนี่ยที่กายวาจาใจเนี่ยจะสะอาดบริสุทธิ์เพียงพอที่พระองค์จะเคารพได้ พระองค์ก็เลยกลับมามองธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วที่พระองค์ตรัสรู้นี่แหละ พระศาสดาก็เลยเคารพพระธรรมพระศาสดาเคารพพระธรรมแต่พระธรรมเป็นพระธรรมที่ออกจากปากพระศาสดา ดังนั้นถ้าธรรมะเป็นของสาวก แล้วพระพุทธเจ้าเคารพธรรมะ พระพุทธเจ้าต้องไปเคารพธรรมะสาวกไหมมันใช่ฐานะไหมล่ะ ดังนั้นสาวกแปลว่าอะไรสาวกแปลว่าผู้ฟัง สาวกแปลว่าผู้ฟัง โดยตัวของ คำศัพท์ โดยตัวของเจ้าของก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ผู้บัญญัติเป็นผู้ฟัง ใช่ไหม ดังนั้นคำสอนสาวกเนี่ยมีไม่ได้หรอกโยม คำสอนของผู้ฟังตกลงก็เป็นผู้ฟังหรือเป็นผู้สอนกันแน่ใช่ไหม คำสอนของผู้ฟัง มันก็ตลกตลกนะ ตกลงคุณก็อย่ามาฟังดิคุณก็เป็นผู้สอนนะคุณก็เป็นศาสดาซะก็จบหมดเรื่องแล้วจะเรียกตัวเองเป็นสาวกทำไมใช่ไหม นี่แหละคนมันงงกันอย่างเงี้ยแหละนะ พระพุทธเจ้าเลิศที่สุดแล้วอย่าไปกลัวคำสอนนั่นเลย และไม่ต้องกลัวว่าไม่เข้าใจ เข้าใจแน่นอน อ่านไปเถอะเสพครบไปเรื่อยๆ อยากรู้เรื่องอะไรอีก
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์ขออีกข้อนะคะเรื่องความตายอะค่ะพอดีจากประสบการณ์เรือล่มแล้วก็ตกลงไปในแพซุงในขณะที่เรือมันล่มเนี่ยมันจะมืดแล้วเราคนมันเยอะเราก็
ตัวเองเหรอ
ใช่ค่ะแล้วคราวนี้เวลาเราเงยหัวมาเนี่ยมันก็จะชนอะไรมั่วไปหมด
ติดซุง
แล้ว ทั้งซุงทั้งในเรือมันจะเหมือนกันคือข้างล่างยิ่งเรือเนี่ยมันจะมืดมากแล้วคราวนี้คนมันก็จะดึงขาเราคือยื้อแย่งกันเพื่อให้เรา
อ๋อหลายคนด้วย
ใช่เหมือนเรือรับส่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะแล้วคราวนี้ค่ะพระอาจารย์เรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนเพราะถ้าเราช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเวลาที่เราตะเกียกตะกายเนี่ยมันเหมือนจิตมันฟุ้งและมันมืดเราก็ต้องคอยคำคอยหาแล้วไหนจะต้องถีบคนที่มาดึงเราอะไรอย่างเงี้ย มันฟุ้งอะค่ะพระอาจารย์แล้วลมหายใจมันก็มีน้อยมากตรงเนี้ย เราควรจะช่วยเหลือตัวเองก่อนหรือว่ามีสติรอคอยทำกาละคะ
อ๋อ <laughs> เออ ได้หมดนะเนาะ ถ้าเราจะปล่อยก็ได้ปล่อยก็ไปดี นะ มีสติช่วยเหลือตัวเองก่อนก็อาจจะยังประโยชน์มาจนบัดนี้ ก็แบบอยู่คนหนึ่งอ่ะเขาก็เล่าเขา อุบัติเหตุเนี่ยรถ ตกคลอง แล้วก็เขารู้ตัวอีกทีก็ ตื่นมาเขาก็พยายามจะหายใจ ขี้เลนก็ทะลักเข้าไปอีกหายใจก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยแต่จิตก็เริ่มคิดห่วงคนโน้นห่วงคนนี้ แล้วก็มานึกถึงพระก็สักพักหนึ่งก็มีมือดึงเขาขึ้นมาเอาเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งคนพวกกู้ภัยมาช่วยได้พอดีนั้นถ้าโยมปล่อยเอาอยู่กับความนิ่งอุเบกขาเพราะมันหายใจไม่ได้แล้ว <laughs> ก็อาจจะมีถ้าโยมจะไม่ตายมันก็มีคนมาช่วยเองแหละ ใช่ไหมแต่ถ้าเหตุปัจจัยมันตายมันก็ตายคนนั้นถ้าเหตุปัจจัยไม่มีคนช่วยมันก็ตายขี้เลนมันเข้าเต็มปากเต็มจมูกหมดแล้วมันจะทำอะไรได้ ใช่ไหม นี่ก็ได้ดึงขึ้นมาก็มันได้หมดน่ะนั้นเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะเวลานั้นก่อนก็ได้ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาโอกาสแต่ถ้าโยมพยายามขวนขวายที่จะรอดแล้วมันไม่รอด <coughs> แล้วตาย อย่างน้อยมันก็ยังมีช่วงชีวิตที่ยังไม่แตกทำลาย ซึ่งเราฝึกฝนมาดีเนี่ยมันก็จะต้องมีโอกาสในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาลอันควรได้
เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่รู้พุทธวจนะค่ะพระอาจารย์แต่ว่าอย่างคนจมน้ำเนี่ยในเฮือกสุดท้ายเนี่ยมันจะรู้ด้วยตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วเราเริ่มดิ่งแล้วคือหายใจไม่ได้ปอดคือไม่ได้แล้วอะไรไม่ได้แล้วความดันในสมองทุกอย่างมันแน่นไปหมดถ้าอย่างนี้เรารู้คือเราลองช่วยตัวเองก่อนแต่ถ้าเราสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์เราจำได้ตรงนี้ก็ปล่อยมันไปเลย
ไม่ได้แล้ว ก็ปล่อยมันไปก็ได้ อย่างมีอยู่คนเขาที่เขาเล่าเขาโดนสึนามิอ่ะเขาก็อยู่ในบ้านกับลูกกับสามีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วพอมันมาปุ้มเนี่ย ปรากฏว่าเขาก็พยายามจะออกจากบ้านมันออกไม่ได้ มันก็หาไม่ได้น้ำมันก็เริ่มเต็มขึ้นเต็มขึ้นในห้องอ่ะ เขาก็เป็นนักว่ายน้ำด้วยนะ ก็พยายามโผล่ขึ้นให้พ้นน้ำหายใจ แล้วก็พยายามหาทางออกมันก็ยังหาไม่ได้ จนน้ำมันขึ้นมาปริ่มสุดท้ายจะสุดเพดานห้องอยู่แล้ว เขาก็เอาวะเฮือกสุดท้ายหายใจสุดท้ายงับอากาศเสร็จก็ ค่อยๆจมลงแล้วก็นั่งสมาธิเลยทำอะไรไม่ได้แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหม ยังไปลด มาเพิ่ม น้ำมาเพิ่ม มาลูกใหญ่เลยเป็นคลื่นเลยอีกระลอกนึง ปั้งกระเด็นออกมา หลุดมาเลยนะ อีกปึงหนึ่งกระเด็นหลุดออกมา พอหลุดออกมาปุ๊บเนี่ย ก็ รู้แล้วว่าหลุดออกจากห้องแล้วก็มือคว้าใหญ่เลยพยายามคว้าหาที่เกาะก็ได้กิ่งไม้เกาะจนได้ รอด นะ รอดเห็นไหม อันนี้จางหมดนะไอ้ที่คิดว่าจะตายก็รอดไอ้ที่จะรอดตายก็เยอะ นะ เนี่ย
แล้วมีอีกเคสหนึ่งอะค่ะอันนี้ก็ได้กับตัวอันนั้นป่วยหนักตอนที่เราที่หัวใจที่มันเริ่มลงและเหลือ40 60เนี่ยคือหัวใจจะล้มเหลวแต่กับหัวใจเนี่ยมันเต้นแรงกระแทกแรงอะค่ะพระอาจารย์ตรงนั้นอะบอกได้เลยคือเราเหมือนเริ่มคล้ายจมน้ำคือเริ่มหาลมและ ลมก็ไม่มีมันจับไม่ได้แต่ตอนนั้นไม่รู้พุทธวจนะอะค่ะแต่มันก็ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้คือเรายังไม่ได้ใส่ท่อก็ยังพอมีสติตรงเนี้ยยิ่งง่ายเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์ก็คือ ถ้าลมจับไม่ได้อย่างพระอาจารย์บอกถ้าเราอยากแบบไม่ค่อยควรทำก็คือพยายามเอาระลึกไว้ที่กายก็ได้ใช่ไหมคะหรือใช้แบบสติปัฏฐานสี่
ใช่ นั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนก็ยังได้ไงคือรู้นิ่งๆเฉยๆรู้นิ่งๆเรานอนป่วยอยู่เราก็รู้ว่าเรานอนเฉยๆรู้นิ่งๆอย่าคิดแค่นั้นเอง หลักการคือไม่คิดคิดปุ๊บทำไงละนันทิ รีบละทิ้งความคิดกลับมารู้อยู่กับนิ่งๆ รู้อยู่ในท่านอนนอนก็รู้ว่านอน
แต่ถ้าหมอเนี่ยเขาแบบเหมือนปั๊มหัวใจอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์มันจะมีความเหมือนแบบ คือมันจะมีความรู้สึกตัวเหมือนแวบคือเหมือนจิตตอนนั้นเราฟุ้งเรา ฟุ้งไปแล้วแต่พอหมอกระแทกมาที่หัวใจอย่างเงี้ยมันจะเหมือนสะดุ้งซึ่งมันเหมือนดึงสติตรงนั้นถ้าในกรณีที่เราเหมือนต้องไปเกิดแบบว่ามีการปั๊มหัวใจก็รีบรีบฝึกสติคือดึงกลับมาอยู่ที่กายอย่างเดียวเลย
อือฮึอือฮึ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ใช่ เวลาไปเกิดใหม่กายมันไม่ได้ไปนะจิตมันไป ใช่ไหม ใจมันไปคุมใจอย่างเดียว เวลาที่เกิดวิกฤตเนี่ยคุมใจอย่างเดียวอย่าให้ใจมันขยับไปตรงไหน ขยับปุ๊บก็รีบละขยับปุ๊บรีบละกลับมา
ขอโอกาสครับอาจารย์ครับ
อ่าฮะ
มีอีกรายหนึ่งที่ เป็น เส้นเลือดในสมองแตกครับ
อืม
เราได้ฟังวิทยุ
อืม
บทปฏิจจสมุปบาทนะครับ
อืม
แล้วพี่เขาก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
นะฮะ
ก็กราบเรียนพระอาจารย์ว่า
อืม
จริงๆเขาไม่เคยมาฟังหรือไม่เคยสวดเรื่องนี้มาก่อนเลย
อืม
ปรากฏว่าหลังจากที่ ได้ฟังอย่างต่อเนื่องแล้วก็ภรรยากับลูกสาวกับลูกชาย
อืม
ตอนแรกก็งงๆอยู่
อ่า
หนักๆเขาก็หาฟังด้วยครับ
อ่า
ปรากฏว่าตอนนี้เขาเห็นอย่างหนึ่งเลยก็คือพี่เขาออกจากโรงพยาบาลได้
อืม
แล้วก็แจ้งมาทางผมว่าเขาจะมาทำบุญที่วัดด้วยซึ่งคือเป็นอนุสาสนีปฏิหารเกี่ยวกับเรื่องของการได้เสพคบกับ
อืม อืม
ปฏิจจสมุปบาทบทนี้เลยครับบทเดียวครับยืนยันด้วยครับ
ใช่ เออ อืม
แล้วพี่เขาก็ออกมาได้แล้วครับคิดว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ฮะเขาจะมากราบพระอาจารย์ที่วัดนะครับ
อืม
กราบเรียนไว้ครับสาธุครับ
อ่า อาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะพระพุทธเจ้ายืนยันนั้นถ้ากรรมเราเนี่ยมันจะไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวเหตุอาพาธมันจะระงับไปเองอานาปานสติ สัญญา10ประการโพชฌงค์อย่างโพชฌงค์ที่พระเจ้าให้สัจจายะ ตัวโพชฌงค์มันก็โยงเข้ามาปฏิจจะตัวสัญญา10ประการอานาปามันก็อยู่ในโยงเข้ามาปฏิจจะได้อยู่ในมรรค 8ได้ ดังนั้นเหตุในการ ฟังปฏิจจสมุปบาท หรือสัจจายปฏิจจะ ก็เป็นเหตุให้อาพาธระงับไปตามควรแก่ฐานะได้ เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาก
เมื่อกี้ที่โยมบอกเรื่องจมน้ำเนี่ยผมนึกถึงพระสูตรที่พระเจ้าตรัสว่าถ้าไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าแม้กระทั่งผม ก็จงทำกาละ ก็จะได้เข้าสู่นิพพาน เพราะฉะนั้นท่านถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็ใช้พระสูตรนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
สาธุครับ
ให้เหลือสุดท้ายจริงๆอ่ะ ถ้ายังไม่สุดท้ายก็ช่วย <laughs> ช่วยตัวเองให้รอดก่อน ก็ต้องหาทางแก้ไขให้ดีที่สุดก่อนไงจนรู้ว่ามันไปไม่ได้ละแล้วก็วางจิต ตอนเป็น นักเรียนเนี่ยขับรถไปกับเพื่อน แล้วก็อีกคนหนึ่งไปกัน3คนพอขับรถไปปุ๊บเนี่ย เจอเขาแซงทางโค้งมา มันกระชั้นมากเราก็มาเร็วเขาก็มาเร็ว พอเราหลบเราก็พยายามหลบก่อนหลบซ้ายมันก็หลบซ้ายตามเราที่ลพบุรีเราก็หักขวาอีกทีมันก็หักขวาตามเราคือต่างคนต่างจะหลบแต่ใจเสือกตรงกันนี่ แหมเกือบงานงอก <laughs> หลบซ้ายมาหลบซ้ายตามหลบหักขวาอีกทีมันหักตามแล้วหักอีกทีซ้ายลอดแฟบไปโอ้โหไอ้เพื่อนข้างหลังกูนึกว่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> นั่งลุ้นกันเงียบหมดเลยในรถ นะ ก็คือตัดสินแก้ปัญหาก่อน ถ้าชนแล้วแล้วก็นอนไปไม่ไหวนั่นแหละ <laughs> นอนรู้ลมหายใจไป